คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
มาค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ รอบเย็นวันนี้นะคะมา กินเลนกินใจนะคะห้าพันนะคะหกพันห้าพันนะคะ ใส่มาก่อนเลยนะคะ เบ็ดหนึ่งร้อยบาทนะคะ โอ้โห ไปก่อนเลยหนึ่งค่ะ ได้ไหมไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะพี่สาวน้องสาว เอ้ยสองร้อยมาแล้วจ้าห้าร้อยสามสิบบาทเอาไปเออไป ไปค่ะ คิงค่ะ เจค่ะ เบ็ดหนึ่งร้อยนะคุณผู้ชม ใส่มาเลยนะคะ วันนี้นะคะพามาปั่นกินเลนกินใจนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ทุกคนคนคนนะคะ หล่นลงมาเลยสิคะโอ้โห จะไปกลัวอะไร ใส่มารอใส่แสบใส่มารอ นี่ค่ะ โอ้ตายแล้ว ไปจ้า เจค่ะ ไปเลยค่ะ ยังไงฮะ โห เออป่ะ สุดยอดร้อยสามสิบหกค่ะ ต่อไปค่ะ เบ็ดสี่สิบนี่มันลดอยู่นะคะ คุณผู้ชม ไปจ้า ไปจ้า เออ คิงค่ะ โอ้โห เอาได้ไม่ได้ เอาดูเอาลวด คิวค่ะ สิบต่อค่ะ คิวสิบค่ะ ที่มาของคำว่า คิว สิบ เอต่อค่ะ โอ้โห สุดยอด ใจใจนะคะ ไปค่ะ โห เอครับผม สุดยอด ไป เออ สุดค่ะร้อยยี่สิบค่ะ โอ้โหสุดนี้สวยมาก สองร้อยเจ็ดสิบสองบาท ห้าร้อยสี่สิบบาทค่ะผม เข้าไหมเอ่ย จังหวะนี้มันต้องเข้าแล้วนะ จังสีมันต้องเข่าจังสีมันต้องเข่าอะเด้ เออ โอ้โห ไปฮับ ทุกคน bet สี่สิบนี่ยังไม่มานะน้องอะ น้องกินเลนเขา ต่อมาค่ะ สุดยอด bet ห้าสิบสิ นะ โห คี คิมิโนโตะนะ คิวอ่ะ โห ต่อไปค่ะ สิบค่ะ ตัวต่อไปค่ะ สุดยอด โอ้โห สิบห้า โอ้โห ไปค่ะ เอาไงคะ โอ้โห หกสิบ เอา เอาเข้าไปสู้ เออ นั่นละ มาเลยสามตัว สองสองห้าไปจ้า ขนาดนี้ยังไม่เข้านะคะ อุ้ยเนาะ เออ นั่นละ มาอีกสอง ไม่เข้าด้วย เลิศ เขาว่าเอา อืม ไม่มา ไม่มาจ้า ไม่มาจ้า บอกเลยว่าไม่มาจ้า โห หนึ่งร้อยก็ไม่มาจ้า นะคะ โห ไปค่ะ เก้าสิบค่ะ โอ้โห หนึ่งร้อย เอาไป บัตรเลยซู โอ้มาเขา บัดนี้เราซูมามักเขาเนาะ เอ้ย ขี้ลายเลยวะ สามสิบห้าค่ะ อื้อหือ คิงต่อเอามา มา มา มาเองมา เออ มาอีกมา เออ เอา เจ็ดร้อยค่ะ สามสิบห้าบาทค่ะ เอาไปค่ะ ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอ้โห สามร้อยหกสิบค่ะ สุดยอดค่ะ เอาไปค่ะ โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบค่ะ อื้อหือ ร้อยแปดสิบค่ะ โอ้โห มาอีกค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ เอาแตกพันแล้วค่ะ โอ้โห พันห้า เรียบร้อย นะคะ อ่ะ วันนี้ก็ไม่เข้าแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะ ขออนุญาตลาไปแล้วนะคะวันนี้นะคะ ลาไปแล้วนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดหัวใจกระดิ่งกระดุงกระดิ่งกระดังนะคะ ลาไปแล้วเด้อนะคะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมจ้าวันนี้ สวัสดีจ้า